มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นร้อนของวันนี้เลยนะคะสำหรับม้าอรนภาค่ะ วันนี้ก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยนะคะ เปิดใจเลยค่ะว่าไม่ได้โมโหหิว เพราะว่าอดกินปู แล้วก็ที่เห็นในคลิปเหมือนตบไม่ได้ตบนะคะ แค่แตะเท่านั้น พร้อมขอโทษทุกฝ่ายด้วยค่ะ ล่าสุดเย็นวันนี้ค่ะม้าอรนภาก็ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเปิดใจครั้งแรกเลยนะคะ หลังจากที่เดินทางกลับมาจากเกาหลีใต้เมื่อคืนนี้ ถึงประเด็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นค่ะ โดยพี่มาก็บอกว่าขอโทษเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่อย่าเพิ่งด่วนตัดสิน อยากให้ฟังจากปากของเราทั้งสองคนค่ะ
ไม่ได้โมโหแต่เราก็จะพูดขอโทษตลอดขอโทษจริงๆรู้สึกไม่ดีมากเลยขอโทษมากๆเขาก็พยายามคามดาวบอกว่าได้ครับผมเข้าใจเรื่องนี้ผมจะไม่บอกใครคุยกันไปอยู่สักพักหนึ่งอ่ะจนกระทั่งทุกอย่างเนี่ยมีการแบบเข้าใจประนีประนอมไปหมดแล้วทุกเรื่อง
มีเรื่องประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้องเนี้ยค่ะว่าเอ๊ะมันมีความเกินเลยไหม
คนอย่างพี่เนี่ยแก่ขนาดนี้ จะบ้าเหรอ